สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับน้ำทิพย์อีกแล้วนะคะทุกคน อย่างที่รู้ๆกันว่าถ้าพบกับน้ำทิพย์น้ำทิพย์ต้องมีสิ่งดีๆและมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำทุกคนเหมือนเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไร น้ำทิพย์อยากจะขอพูดว่าทุกวันนี้นะคะ ทุกคนในประเทศของเรามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้หรือว่าโรคเหล่านี้ก่อเกิดให้เป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารได้ ในวันนี้น้ำทิพย์จึงได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านโรคกระเพาะอาหารมาให้ความรู้แก่ทุกคนนะคะ ขอเรียนเชิญคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอธงชัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธงชัยนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญรักษาเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร แล้วก็กรดไหลย้อนมาหลายปีนะครับผม
ค่ะคุณหมอน้ำทิพย์อยากจะถามคุณหมอว่า ถ้าคนที่ป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือว่าโรคกระเพาะนะคะ เขามักจะพบเจอกับอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผม เขาจะมักพบเจอกับอาการเหล่านี้นะครับ ก็คืออ่าท้องอืดท้องเฟ้อขับถ่ายไม่สะดวก แสบท้องจุกท้องแล้วก็มีกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็เลอบ่อยๆด้วยนะครับสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ก็บางทีก็รับประทานอาหารไม่ค่อยได้รู้สึกเบื่ออาหารบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายผอมมีอาการเหนื่อยง่ายด้วยนะครับ
อืม อ๋อ ถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วเราจะรักษาวิธียังไงบ้างคะ
อ๋ออาการเหล่านี้นะครับ บางคนก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้าง หรือว่าซื้อยาแผนตะวันตกมารับประทานเองบ้างนะครับ แต่ว่าอาการเหล่านี้นะครับ ผมรักษาที่ปลายเหตุนะครับอ้าวก็จะมีอาการเป็นๆหายๆอยู่อย่างนี้นะครับ
อืมถ้าเราอยากรักษาแต่ต้นเหตุนะคะ ดรมีวิธีไหนแนะนำทุกคนหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆไหนๆแนะนำทุกคนบ้างไหมคะ
อ๋อครับผมผมมาวันนี้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนนะครับ นั่นก็คือนม Nutri Nano Curcumin นั่นเองนะครับผม
อ๋อ แล้วนมตัวนี้นะคะ ถ้าคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนดื่มเข้าไปแล้วเขาจะช่วยรักษาในส่วนไหนบ้างคะคุณหมอ
อ๋อตัวนี้นะครับผมจะช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารจะช่วยสมานแผลลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผมแล้วก็จุกท้องแสบท้องนะครับในเมื่อดื่มไปแล้วอาการเหล่านี้มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
อ๋อ นมตัวนี้นะคะจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ต่างๆในท้องตลาดยังไงบ้างคะ
อ๋อนมตัวนี้นะครับมีความแตกต่างแล้วก็พิเศษกว่านมทั่วไปในตลาดก็คืออ่านมตัวนี้นะครับผมได้ผ่านการวิจัยแล้วก็ได้ผ่านการวิจัยนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขสากลเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมี ขมิ้นสดนะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อืมถ้าเขาอยากดื่มได้ประสิทธิภาพดีเขาต้องดื่มยังไงบ้างคะคุณหมอ เราควรดื่มยังไง
อ๋อ อ๋อตัวนี้นะครับถ้าอยากดื่มได้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ไปรักษาแผลในกระเพาะอาหารนั่นจะให้ดื่มที่มีประสิทธิภาพได้นั่นก็คือ ดื่มวันละสองแก้วนะครับผมครั้งละสองหรือว่าสามช้อนนะครับผมตัวนี้มันจะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หลังจากดื่มไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะครับผมมันจะช่วยสมานแผลแล้วก็จะลดกรดในกระเพาะด้วยนะครับ
อืมถ้าว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนไหนสนใจอยากสั่งไปทดลองดื่มดูคุณหมอเราสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
อ๋อตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมถ้าท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนอยู่อยากจะสั่งซื้อนะครับผมไปดื่มหรือว่าไปรับประทานนะครับสามารถฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิป นี้นะครับผม
อ๋อ งั้นวันนี้น้ำทิพย์ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่มาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้และวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ถ้าโอกาสหน้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆหรือสิ่งดีๆมาแนะนำเดี๋ยวน้ำทิพย์จะมาบอกทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ